สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกคน ว้ายฝนตกลูกหลานเอ้ยทั้งคืน นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ฝนตก เช้าแล้วนะคะ ลูกหลานรีวิวบรรยากาศ ยามเช้าๆให้ลูกหลานดูอัปเดตเนาะ สิพาไปดู <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยขอโทษขอไป <coughs> ลูกหลานเอ้ย สักจะเป็นหวัดแล้วไปดูปูเลยลูกหลาน ปูปลูกอันนั้นนะคะ อันนี้มักแตงด้วยลูกหลาน ลูกมักแตงนะคะกำลังขึ้น เป็นมากโป้มไว้กินสุกมันนะคะ ทุกคนมักแตงแตงนะคะ ไปดูปูเลยลูกหลาน ปลูกอันนั้น ไว้นะคะ นี่ คือว่าปลูกติดใช่อันนี้เลยแล้วพ่อ
หืม
ติดปลูกติดเง่านี้เลยเหรอ
ว่าไงก็แม่ เอาพ่อปลูกให้ได้รดน้ำซื้อพ่อสิหาแนวมาใส่
บอก
พ่อสิรดน้ำไว้มันบ่มีเวลาสิได้
อันเสียบไว้ซื่อๆเหรอ
เฮ็ดตอนนี้
อันนี้เป็นต้น
เอาไว้นี่ให้มัน ติดน้ำมันต้องเหี่ยว
ว่านจระเข้นะคะ ทุกคนไว้เป็นยาเอามาแล้วก็จะมาปลูกเสียบไว้ เป็นยาต้นว่านจระเข้
เป็นมันอยู่ใน ถุงในไข่นี่มัน
อันนี้ก็ต้นอันครัวนั้นเราลูก
สิเหี่ยวสินั่น
ค้างกำลังแตกงามเลย
นะ เพราะว่าพอเอามาลงมันนี่มันมีน้ำ
สับปะรดกำลังเป็นยอดนะคะ ทุกคน
ได้รดน้ำอาศัยน้ำอันนี้
นี่กำลังเป็นยอด เอายอดนี้ไปนึ่งไปอันนั้นได้นะคะ ทุกคนแซ่บแซ่บ ลวกกินกับน้ำพริก ได้มาถุงหนึ่งทุกคน จัดการปลูก ว่านจระเข้ ว่านจระเข้คน
พอที่เอา
ต้นถั่ว
แต่ให้มันรดน้ำอันนี้กันจังสิได้หากระถางมาใส่
ต้องหากระถางใส่เสียบไว้ให้มันฟื้นก่อน
มันมีกระถางมาใส่ ตอนนี้เอาไว้แล้วมันใส่ถุงไว้บ่ได้ นี่เห็นบ่
เบาะไว้ลูกหลาน เป็นว่านเวลา น้ำร้อนลวกหรือว่าอันไผ่ใหม่นะเอานี้มาทา
อันนี้ก็ปลูกติดอยู่บ่นี่
ดี โอ้ยมันเยอะแล้วพอเอาอันนี้เลย
เยอะบ่เป็นดอกของจังซี่ ปลูกก็เต็มหมดนี่แฮงดี
ไอ้มันจะขุมมันตั้งหลายขุมแล้วเนี่ย หลายขุมแล้วนะ2 4 6 7 8 9แล้ว
รอบนี้แหละ
รูปร้อยร้อยรอบเลยเหรอ เสือ ตามมาด้วยเหรอจะมาช่วยเหรอไอ้เสือ เสือเอ้ย เนี่ยหลายขุมเลยลูกหลานปลูกเซมน้ำต้นนั่นแหละ แล้วค่อยเอากระถางมาใส่ใหม่
มันงำมันยังบ่เป็นเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็กำลังขึ้นลูกหลาน
ปลูกหลายมันก็บ่งำมันยัง
เอาไปนึ่งไปเก่ง นึ่งเซฟเซฟลูกหลาน พอมันขึ้นใหม่ ปลูกไว้ตาม ข้างบ้านข้างอันนี้เราเลยลูกหลาน อันนั้นกระถางผักสะแงงผักสะแงงนะคะ ทุกคน เนี่ย ตัวนี้ผักสะเงงกำลังแตกเต็มเลยนะคะผม ทุนกระแมน อันนี้ก็สีผักข้าวทอง ผักข้าวทองเราเนี่ยจะปลูกใส่กระถางไปสิลูกหลาน ทองเราแตกเต็มเลยก็เป็นยาคือกันนะคะทุกคนพูดเลย โอ้มีแต่ผักแต่มีแหละสวนครัวเรา สิ
แข็ง มันก็ได้เรียน
นี่ลูกหลาน เสียบไว้ ผักมีสีส้มเราก็มากินได้เลย
เออ
เดี๋ยวค่อยหาถังมาใส่ใหม่นะพ่อ
เดี๋ยวเอาถังมาใส่ไหม
ตกหน้าผลเดี๋ยวขึ้นพุ่นก็ได้ก็ดีกินแล้วลูกหลาน ต้นสับปะรด สับปะรดสับปะรด อันนี้ก็กระต๊อบเลยลูกหลาน มานั่งเล่นเย็นเวลามันร้อนๆก็เข้ามาในกระต๊อบของเรา เงินน้อยนะคะ <laughs> เถียงนาน้อย <laughs> ว่ากันไปเนาะ ปลูกใส่ให้มันติดก่อน หากระถางมาได้แล้วค่อยเบาะเอาไปใส่กระถาง มันจะได้หดน้ำตัวนี้เข้าไปแล้วมันก็จะได้อันนั้นด้วย หดน้ำสับปะรดไปแล้ว สิหดอัน ว่านจระเข้ไปด้วย
มันตั้งรักไม้ของมันเลย ไว้อยู่มันล่มนะ มันอยู่ในถุงแล้วมันนวดล่มไปหมด ข้าวสักสองมือขี้เกียจ
เนี่ยไปทับอันนั้นนะต้นนั้นนะ ต้นนั้น <coughs> ผ้าทลายโจร กำลัง อันนั้นมากมันกำลังแก่ๆเดี๋ยวก็ร่วงขึ้นมาก็ขึ้นมาบัดนี้ก็เต็มตึ้งเลยทุกคนบัดนี้ นี่เอาไว้ อันนี้ก็เราไปหาเอาทั้งนอกมาต้มมากินนะคะอันนี้อยู่ในบ้านของเราแล้วข้างบ้านเราแล้ว ขึ้นมาแล้วเราเป็นหวัดเป็นไอก็มาต้มกินนี่แหละ ให้ดูนะคะทุกคน นี่แหละค่ะเป็นต้นเป็นมาก เนี่ยค่ะว่าต้นผ้าทลายโจร
มาไปถึง
ขยันทำอะไร ปลูกอะไรก็ได้กินลูกหลานเอ้ย หมักแตงหมักต่างก็กำลังออก ปลูกแซมไว้ นี่ลูกหลานปลูกไว้ต้น สองต้นนี่นะสามต้นสี่ต้นโอ้ได้หลายต้นนะคะ พูนนะคะยิงยาวไปพุ่นแหละหลายภูเลยนะคะ หลายภูอยู่นะคะ หลายต้น เอามาปลูกไว้
ขนาดดูกันสองขึ้นมันหักยอดออก
มันแตกยอดไงแตกเร็ว
มันงอ มันก็ดีขึ้นแล้วมั้งเนาะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น เบิ่งกระถางนี่ก็งามงามลูกหลานผักสะเงง ผู้ใดนำมาเอาเด้อไปแกงอ่องเกมอ้อม ใส่อ้อมมกอ้อมหวายแกงใส่ผัน หน่อไม้ลูกหลานนี่แหละงามมากเลยสองถังพูนด้านพูนก็มี เยอะเลยนะคะอันนี้ก็หอมบัวที่หญ้าแบ่งไว้ทุกคนกำลังสัตว์กำลังแตก เต็มเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ต้นมะอึเราทุกคนกำลังแตกยอดนี่ปลูกไว้ตาม ข้างบ้านเรานี่แหละลูกหลานเสียบไว้ งามหมดลูกหลานผัก อึ อันนี้ก็สิเป็นมะพริก ฝนตกมาใส่2 วันติด3 วันติดลูกหลานเอ้ยดู ซีดหมดเลยเนี่ย มะพริกเต็มเลยนะคะดู ซีดหมดเนี่ยฝนตกใส่2 วันเมื่อคืนก็ตก นี่ข้างบ้านตรงนี้ก็สิมี ต้นทุเรียนกำลังแตกนั่นแหละลูกหลานนี่ งามขึ้นพุ่นแหละ ข้างล่างมันก็เป็นผักเป็นมี ยังบริตัดหญ้าลูกหลาน ขึ้นแล้วเต็มเลย ข้างบ้านของเรา ปลูกสมพิซ้อนๆกันไว้ลูกหลาน อัปเดตให้ลูกหลานเบิ่งเนาะ ปลูกผักปลูกมีแหละปลูกนั่นแล้ว อัปเดต ให้ลูกหลานเบิ่งเลยพร้อมๆกัน <laughs> เช้านี้ก็ทำกิจการ ปลูก หว่านปลูกอะไรปลูกนั่นเสร็จเรียบร้อย อัปเดตไปพร้อมกัน เมื่อไอเสือก็ถามมาเสือ ตามแม่มาทำไมล่ะลูก งงแงงงงแงงออกมาเลยเหรอ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ชิดาลาลูกหลานเด้อ FC ทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ร่ำให้รวยตลอดปีตลอดไปเด้อลูกๆหลานๆ FC ทุกคน ฝากด้วยเด้อลูกหลาน ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ กระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ลูกๆหลานๆ FC ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟเป็นกำลังใจ ให้ปู่ย่าตายาย ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ งามกำลังเสาะอะไรออก นั่นแหละค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า